สวัสดีผมผมเกตเชียร์ครับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวนะผมเพราะว่าทาง coca cola ผมออกมาทำเป็นแบบสินค้าแถมพิเศษนะครับเมื่อเราสั่งซื้อสินค้า อ่าผู้ผิดเมื่อเราซื้อสินค้านะครับจากทางโค้กนะผมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราจะได้เป็นถังโค้กแบบนี้ครับมีให้สะสมทั้งหมดสองแบบนะผมสองสีสองลายนะผม เดี๋ยวก็มาก่อนจะไป อ่าพูดถึงโปรโมชั่นของการได้สินค้าเนี่ยเราจะมาดูตัวสินค้าที่ผมได้มากันดีกว่านะผมเป็นถังนะครับนี่ก็มีสีแดงนะผมกับสีขาว นะผมสีแดง นะครับแล้วก็ ตัวนี้ผมจะเป็นสีขาวนะครับตัวสีแดงผมเนี่ยลวดลายด้านหน้านะครับสังเกตนะครับจะเป็นลวดลายของซานตาคลอสนะผมเนี่ยถือ สีแบบนี้ผมจะมีลายเพียงแค่หนึ่งด้านเท่านั้นนะผมนี่ครับแบบนี้ นี่แล้วก็ตัวถังครับจะมีหูจับนี่ครับแบบนี้เลย หูจับแบบนี้นะผมนี่ พับได้ก็จะเนียนๆกับขอบของถังนะผมถัดมาเป็นตัวสีขาวนะผมก็จะเป็นลวดลายแบบนี้ก็จะเป็นธีมคริสต์มาสเหมือนกันนะผมนี่ ลายมีหนึ่งข้างเหมือนกันมีหูจับเหมือนกันนะผม แล้วต้องบอกว่าพลาสติกนะผมค่อนข้างที่จะหนานะครับมีความหนาแล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยจะออกแบบด้านๆนะผมเหมือนกันทั้งสองสีเนี่ยทั้งสีแดงกับสีขาวเนี่ยผิวสัมผัสจะออกแบบด้านๆนะครับ ก่อนนี่เลย ถือได้ว่า อ่าสวยงามผมปกติแล้วเนี่ยทาง อ่าโค้กผมสังเกตนะครับผมจะรีวิวประจำผมปกติแล้วเนี่ยมันจะแจกเป็นกระเป๋า ผมสังเกตนะครับช่วงประมาณแบบท้ายๆปีผมมันจะแจกเป็นกระเป๋าแต่ว่ารอบเนี่ยเปลี่ยนนะผมจากกระเป๋าเป็น กล่องจะเรียกว่าเป็นมันเหมือนเป็นถังนะผมถัง พูดง่ายๆก็คือเป็นถังขยะนั่นแหละครับ สามารถใช้เป็นถังขยะได้นะครับผมก็ถือได้ว่าสวยงาม แล้วก็ขนาดใหญ่นะครับผม จะมาบอก ขนาดแล้วกันนะครับจะวัดให้ดูนะว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยลองเอาไม้บรรทัดนะผม ทำการเทียบนะผมขนาดถังเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหรือยี่สิบแปดเซนส่วนนะผมปากถังนี่ปากถังนี่นะผม อยู่ที่อ่ายี่สิบเซนนะผมถือได้ว่าใหญ่แล้วก็ลึกนะผม คุ้มค่านะผมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมถ้าเราซื้ออ่าผลิตภัณฑ์ของ coca cola เช่นแบบ จะมีน้ำสีก็ได้นะผมที่เป็นของไทยน้ำทิพย์นะครับผมก็จะได้เลยผมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นของทาง อ่าบิ๊กซีนะผมไม่รู้ว่าทางแมคโครหรือโลตัสจะมีโปรแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ผมไปจัดมาเนี่ยจะเป็นของทางบิ๊กซีนะผม ถ้าหารูปได้นะครับเนี่ยจะแปะลิงก์รูปให้ดูแล้วกันนะผม ถือได้ว่าคุ้มนะผม อ่ามีให้สอง สองลายสองสีให้สะสมนะผมถือได้ว่าก็ อืมดีอยู่นะผมปกติแล้วมันจะมาสองแบบกระเป๋าที่ผมเคยรีวิวไปก็จะมีสองสีสองแบบเหมือนกันนะครับรอบนี้ก็สองสีสองแบบนะผม ก่อนหน้านี้มันจะมีเหมือนคล้ายๆเหมือนกล่องเล็กๆผมกล่องอเนกประสงค์เล็กๆเหมือน ขนาดไม่ใหญ่นะผมอันนั้นคือแบบซื้อ เก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่ามันต้อง เป็นแบบซื้อเป็นน้ำแบบกระป๋องนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนโปรช่วงท้ายปีทุกๆท้ายปีเนี่ยมันจะมีของแจกนะครับของทาง coca cola นะครับผมอันนี้รอบนี้ก็จะเป็นถัง นะครับผมถัง ก็ใหญ่นะครับวัสดุดีพลาสติกหนานะครับคุ้มนะครับผม เก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ถังแล้วก็ได้ น้ำมากินในช่วงปีใหม่นะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมถังน่าเก็บนะครับหกร้อยบาทได้สองถังแบบผมแบบนี้เลยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมวันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารนะผมใครเป็นสาวก coca cola สาวกโค้กก็ไม่ควรพลาดนะครับผมถือได้ว่าสวยงามน่าเก็บเลยครับเนี่ยพลิกดูอีกรอบหนึ่งนี่ สวยงามนะผมน่าเก็บ ลวดลายดี เนื้องานดีพลาสติกดีครับผม คิดว่ายาวๆน่าใช้ได้นะผมแต่ว่าถ้าตกก็อาจจะมีแตกนะครับเพราะมันเป็นพลาสติกนะผมไม่ใช่เป็นเป็นรูหรือเป็นเหล็กนะครับผมโอเคก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะผมใครสนใจนะผมไปซื้อที่บิ๊กซีนะผมไม่รู้ว่าที่โลตัสแมคโครมีหรือเปล่าแต่ว่าบิ๊กซีมีแน่นอนผม ไปช้า ระวังจะอดของจะหมดนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ